คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนช่องนะครับพี่น้องท่านผู้ชมของพ่อเฮงทุกทุกท่านนะครับ มื้อนี้นะครับพ่อเฮงสิพาพี่น้องย้อนมาฟังนะครับ มาฟังมาชม ตัวเลขแนวทางโชคลาภกับเจ๊การซึ่งแต่ก่อนๆมาเฮาก็เคยตามเพิ่นเพิ่นก็เคยแม่นมานะครับก็มาอยู่พักหนึ่งเพิ่นไปทำงานต่างจังหวัดแอดมินบ่ได้ตามเพิ่น งวดนี้แอดมินสิพาพี่น้องไปตาม มาตามความฝันของเจ๊กันนะครับ เพราะว่าเพิ่นฝันดีเพิ่นก็เลยโทรมาบอกแอดมินว่าให้ลองซื้อเบิ่งได้เด้อเพราะว่าเพิ่นก็บ่ได้บอก ทางช่องมาโดนแล้วนะครับพอเฮงก็ต้องขออนุญาตเจ๊การนะครับนำเอาความฝันของเจ๊การเนี่ย ลงคลิปให้พี่น้องได้รับชมรับฟังนำนะครับ เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องไปรับชมรับฟังพร้อมๆกัน ว่าฝันนั่นฝันอันจังไหนจังสิได้ซื้ออันเลขตัวนี้ซั่นเด้
อีหลี
ฝันว่าจังใดจังสิซื้อเลขตัวนี้คือสิมั่นใจคักแท้ซื้อหาซื้อแต่เลขสุดแท้ซั่นเด้
บ่ในความหมายของหนูหนูฝันน่ะหนูไปเห็นงูซื่องูใหญ่แหมมันขึ้นจากน้ำแล้วมันฮ้องใส่หนูแหมมันฮ้องคือจังพญานาคฮ้องใส่ในความหมายของหนูที่หนูอยากซื้อเด้
อืม
แล้วบัดทีนี้หนูก็เลยชวนผัวหนูน่ะว่า ไปเดียวสับไปขึ้นรถ มาฟ้าวหนีหนูเลยว่าจั่งซี้มันก็เลยขึ้นมาแล้วบัดทีนี้หัวงูน่ะมันเลยดันเข้ากระจกรถหนูเพิ่นก็เลยงับคอมันไว้ งับหม้องคอมันมันก็คุ้มฮ้องใส่จั่งซี้น่ะ
อืมไอ้
หนูก็เลยว่าบัดเทียนออกทะเบียนรถหนูหนูก็เลยสิซื้อลองเบิ่ง
หมุนกระจกกันบ่ขึ้นงับไว้ หรือปิดประตู
แม่นเพราะว่าขึ้นรถมาแล้วแล้วมันน่ะดันสิเข้ามากัดคนจั่งซี้แหม
อืม
โตใหญ่แบบส่ำพญานาคเลยเด้ มันฮ้องใส่หนูหันหน้าแล้วมาฮ้องแบบ ฮ้องใส่เอาคักเอาแน่ในความหมายของหนูหนูก็เลยว่าเฮ้ยงูอิหยังมันคือสิฮ้องใส่บ่แม่นพญานาคหนูว่าแล้วขึ้นโผล่หัวขึ้นมาจากน้ำมีแต่หัวน่ะขึ้นมาแหม หนูก็เลยว่ามันสิออกทะเบียนรถหนูบ่หนูว่าในความคิดเพราะว่างวดที่แล้วน่ะ
อืม
หนูน่ะไปขอเจ้าแม่กวนอิมเพราะว่าหนูเป็นผู้สร้างเพิ่นบ่หม้องแท่นที่เอาไปตั้งน่ะหนูเป็นผู้ไปเฮ็ดหนูก็เลยไปขอพรจากเพิ่นแต่ว่าผู้นั้นผู้นี้เขาเจ้าก็ไปขอหนูก็เลยว่าหนูไปขอลองเบิ่งกันนะ
อืม
เพิ่นน่ะเลยเขียนให้หนูน่ะแดงครึ่งน่ะ305หนูก็เลยว่าหนูขอจัก4-5งวดได้บ่หนูว่าจั่งซี้ถ้าสิบ่บอกหนูอีหลีน่ะหนูขอสามตัวเด้อ
อืม
หนูก็เลยมาฝันงวดว่าหันนี่เพิ่นก็เลยมาเขียนให้หนูน่ะแดงยิ่งครึ่งน่ะ305
งวดงานถือหลายบ่
<laughs> งวดมึงหันหนูหวังบ่คุ้มหนูซื้อแต่สามตัวหนูหวังรวยเนาะหนูก็เลยบ่ได้แหบจังเลย
โอ้ย
หนูซื้อลอตเตอรี่ก็ว่าสิได้เนาะมันก็บ่ได้ให้สองตัวท้ายคือจังอันเลขล่างเนาะ เพราะว่ามันออกเป็นตัวบนแม่นบ่ล่ะ ก็เลยบ่ได้หนูก็เลยว่าเอางวดนี้เอาไหมบัดเทื่อมันถึงหนูว่า
เอาอันกะทิทะเบียนรถมันเท่าใดเดี๋ยวนี้คือไปซื้อแต่ทะเบียนรถ ทะเบียนรถคันที่ตัวขี่อยู่นะ
ทะเบียนรถหนูน่ะ 5424
5424
แม่น
คือบ่ตีใส่งูนำ
หนูบ่รู้ว่าหนูสิตีใส่แบบใดก่อนที่หนูสิฝันเห็นทะเบียนรถหนูน่ะ แล้วหนูก็เลยมาเพิ่นน่ะมาบอกหนูแล้วว่าเลขงวดนี้น่ะมันสิมี8เด้อมันก็ลอยมาหาหนูเด้ เออ มีแค่8ตัวเดียว แต่ว่าหนูนี่มักเลข5หนูก็เลยเอาซื้อ85น่ะซื้อลอตเตอรี่ไว้ใบหนึ่ง บัดทีนี้พี่หนูเลยไปขอพรเพิ่นใหม่เมื่อก่อนนี่หนูไปขอเพิ่น ไปขอเพิ่นบอกว่าฝันนี่
ไปขอพรเพิ่นแล้วจะค่อยมาฝัน
ค่ะ หนูก็เลยมาฝัน งวดก่อนก็หนูไปขอเพิ่นแล้วหนูจังมาฝัน
ก็เลยมั่นใจว่ามันสิเป็นทะเบียนรถ
แม่นหนูก็เลยคิดว่าเออเป็น มันมีสองตัวนี่แหละที่หนูมั่นใจบ่85กับ24นี่ล่ะแต่ว่าไอ้24นี่คือหนูขอเพิ่นแล้วหนูจังมาฝันน่ะนะ
ซื้อไว้หลายปานใดแล้ว
เฮ้ยหนูซื้อลอตเตอรี่สามใบนึงหนูไม่ได้ซื้อหลาย
เอา
เพราะว่าสิเอา30 ล้านนี่แหละหนูย่านหนูรวยคักโพดหนูย่านหนูซอกบ่ได้ใช้เงิน
เอามันตัวมันดีไหมได้หลายตัวมันดี
เนี่ยมันถือ30 ล้านมันสิบ่ได้ใส่สิเป็นบ้าก่อน
โอ้บ่กล้าเป็นบ้าดอกเงินหลายปานนั้นถือหลายปาน
ถึง18 ล้านก็เอาละหนูบอกเพิ่นอยู่ว่าพี่ถ้าหนูถือรางวัลที่หนึ่งเดี๋ยวหนูสิกลับมาหาเจ้าเด้อเพิ่นเลยว่า จ้ามาโลดมายามมื้อคืนเลยแต่สิเห็นพี่เพราะว่าพี่ขายกายามมื้อคืนว่าซั่น
ผู้ใดก่อน
เพราะว่าผู้เพิ่นผู้ไอ้เพิ่นขายลอตเตอรี่อยู่ปั๊มน้ำมันน่ะ
โอ้ผู้ขายลอตเตอรี่ติ
จ้าหนูก็เลยบอกนำเพิ่นอยู่บัดที่นี่พี่ผู้เพิ่นซื้อนำหนูเพิ่นก็ว่าอยู่คันน่ะพี่ขอไลน์แหน่ เพราะว่าบัดเที่ยพี่คือพี่สิโทรหาเพิ่นว่า เพิ่นก็เลยเอาไลน์หนูไปล่ะ
อืม
หนูขอเพิ่นไว้อยู่สี่ห้างวด
โอ้อันนั้นที่โทรบ่บอกนี่ให้ลองเบิ่งบ่
<laughs> ที่เขาบอกหนูกะ <laughs> ให้เสียงลองเบิ่งบ่เตือนถึงว่าเขาก็บ่รู้ว่ามันสิออกตัวใดแต่ว่าในความหมายของหนูน่ะหนูก็ว่ามันเป็นตาถืกอยู่เพราะว่างวดว่าหันนี่เพิ่นก็บอกหนูถืกอยู่แค่หนูซื้อบ่เป็นซื่อหนูบ่ตัดซื้อสองตัวหนูซื้อแต่สามตัวเนาะคันซื้อสองตัวมันก็ออกตรงๆแล้วเพิ่นเขียนให้305เนาะ
โอ้เพิ่นเขียนให้เลยนี่305เลย
จ้าแม่นงวดว่าหันเพิ่นเขียนให้หนูแดงครึ่งน่ะ305แต่หนูน่ะบ่กล้าบอกเจ้าซื่อเพราะว่าหนูก็ย้านมันบ่ถูกแหมมันโดนแล้วแหม
ก็เลยเป็นระแวงก็เลยบ่กล้าบอกซ้ำ
แม่นแต่ว่าก็ตอนนี้ก็หนูก็เฮ็ดนำวัดประเทศหนูมีบุญจักหน่อยหนูว่า
อาเทียมีโชคติ
จ้าประเทศมีโชคเพราะว่าไปขอเจ้าแม่กวนอิมนำล่ะผู้ใดไปขอเพิ่นก็ถือเด้เขาเจ้าก็เที่ยวเอานั่นอันนี้มาแก้บนเพิ่นแต่ว่าหนูก็บ่ได้บนอิหยังเพิ่นไว้หนูก็มีแต่ว่าหนูน่ะอยากซื้อเพราะว่าหนูเป็นผู้สร้างหนูว่านั่น ไปซั่นนี่ก่อน
แต่ว่าบัด
หนูสิเอาแกนลงเพิ่นมาแหละ
ครับนั่นก็เป็นความฝันของเพิ่นนะครับความฝันของเจกันนะครับ เพิ่นก็ฝันเกี่ยวกับว่ามีงูใหญ่นะครับ บางคนคันเว้าให้น่าเชื่อแน่ก็สิว่าพญานาคไปจั่งซั้นนะครับเนาะเพิ่นก็ว่ามีงูใหญ่สิเข้ามาฉกเพิ่นนะครับสิเข้ามากัดเพิ่นเพิ่นนั่งอยู่ในหน้ารถนะครับก็ปรากฏว่าพอตอยื่นหัวเข้ามา แฟนของเพิ่นก็หมุนกระจกทับไว้นะครับหมุนกระจกบีบไว้ทับไว้ก็บ่สามารถเข้ามาได้ เพิ่นก็เลยคิดว่าตัวเลขนะครับ น่าจะอยู่ที่ทะเบียนรถของเพิ่นนะครับ ซึ่งทะเบียนรถของเพิ่นนั่นก็เป็นทะเบียน 24 นะครับลงท้ายด้วย 24ก็ตามที่พ่อเฮงขึ้นให้ในคลิปนะครับ แต่ว่าเพิ่นมัก 24 แฮงนะครับ เพิ่นมัก 24 แฮงหลาย เพิ่นก็เลยเน้นที่ 24 นะครับเด้อนะครับก็หวังว่าความฝันของเจการนะครับก็คงสิเป็นแนวทางให้พี่น้องได้ลองเสี่ยงโชคเบิ่งนะครับ เพราะว่าเจกันกับคนมีเส้นคือกันนะครับ แต่กันก่อนของเพิ่นนี่ก็เพิ่นมักสิบอกแต่เลข3โตวนะครับ บางเทื่อก็เข้า3โตวบางเทื่อก็เข้า2โตวนะครับ เจการเพิ่นก็มีชื่อเสียงอยู่ระยะหนึ่งต่อมาเพิ่นก็ถอยห่างออกไปนะครับ เพิ่นไปทำงานต่างจังหวัดก็เลยบ่ได้ติดตามเพิ่นหลังจากงวดนี้ไปแล้วพ่อเฮงก็ถ้ามีโอกาสก็คงสิสอบถามนะครับ โทรสอบถามเพิ่นอีกคือเก่านะครับสำหรับแนวทางของเพิ่นขอให้พี่น้องโชคดีนะครับเด้อโชคดีมีโชคมีชัยกับแนวทางของเจกันนะครับสวัสดีครับ
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภ การเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง